สวัสดีค่ะแม่แม่อายุเท่าไหร่คะแม่ตอนนี้6,7จ้าจ้าตอนแรกแม่เป็นความดันเนาะเป็นความดันเป็นไขมันมออแล้วตอนนี้แม่ทานวีออเซกี่กระปุกแล้วคะอ,อ,อันนี้กระปุกที่สองกระปุกที่สองแล้วแม่แม่ไปหาหมอมาครั้งล่าสุดคุณหมอว่ายัางไงบ้างคะ หมอบอกว่าความดันปกติแล้วก็ไขมันก็ดีขึ้นใช่ว่าคุณหมอไม่มั่นใจเจาะเลือดสองครั้งใช่ไหมคะจ้าแล้วแม่รู้จักวีออสเซ่นี้มาจากลูกสาวเหรอคะจ้าลูกสาวแม่ได้รับคำแนะนำมาจากคุณธนพัทรอยู่สุขเนาะจ้า สาวเขาก็ซื้อมาให้กินอืมโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าแม่ไปหาหมอขออนุญาตมาสอบถามแม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ,ะได้ไปบอกต่อๆกันขอบนนค่ะขอบคุณมากค่ะแม่สวัสดีค่ะ